พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าขาดสิได้บินมาคือนกเจ้าขาดบ่ได้บินเจยเจิดหนีขาดสิได้ไหลมาดอกอ่องลองขาดสิบ่ได้ไหลน้ำลองไปแล้วลองไปแล้วสิบนิ้วอันไรแหวนนะครับสองแขนนบจอกอกขอกล่าวว่าสวัสดีครับนะครับขอสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อสนแม่สนปู่ย่าตายายรวมถึงย่าเอื้อย่าอายน้องนุ่งลุงป้านาอาสุขีมันเสมอกันคือเก่าเด้อทั้งผู้ฟังผู้เว้าความเศร้ายาซูมีนะครับตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้ที่มาค้ำพญานะครับเมื่อนี้มีเวลากะสิเอาพญามาฝากมาตอนแฟนๆคือเก่าละมาเป็นเพื่อนทางจิตมิตรทางใจในการสร้างความมวลความซื่นและก็สาระดีๆในคำพญานะครับเนาะให้พี่น้องมีแต่ความสุขกับมังหังกับมีร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปเด้อครับเด้อ ตกกระเทินบ่ได้ลงเล่นแล้วก็เล่นสาให้มั่นคุณบาดเพื่อเล่นคุณแล้วซิ่วกุ้งหากสีงอมตกกระเทินบ่ได้กำข้อแข่อย่ามีว่างให้หางฟาดมีแต่บีบแน่นๆเอามือขันเนียงใส่ตมเด้อพี่น้องเด้อตกกระเทินบ่ได้เบาบ่มีเศร้าให้คนซาบ่มีปะปล่อยทิ่มสิมายิ้มกาวพญาพุ่นแล้วพุ่นแล้วนะครับเฮ็ดให้มันสุดขุดให้มันถึงโบราณเพิ่นบามุดน้ำก็อย่าเฮ็ดก้นฟูจกหู้ก็อย่าเฮ็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าสู่ปล่อยอย่าสู่ดาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันจริงๆจังๆมันจังสิได้ ประสบความสำเร็จได้ตอนเงินตอนค่ำนั่นเด้มันเป็นจังสั่นเนาะเอาเมื่อนี้นำพญา ปริศนาธรรมนะครับมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะครับบทที่ว่า หาบบ่หนักตักบ่เต็มเข้มบ่จืดมืดบ่แจ้งหมายความว่าจังไดหาบบ่หนักก็คือบุญกุศลคุณงามความดีเฮาเฮ็ดไว้หลายปานใดก็บ่มีหนักนะครับแห่งเบาบางแห่งสบายที่ตนนึกยามใดก็โอ้ยมีความสุขกายสบายใจนี่คือหาบบ่หนักตักบ่เต็มก็คือตัณหาความอยากได้อยากห่างอยากมีอยากเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านมีพันอยากได้หมื่นหมื่นอยากได้แสนแสนอยากได้ล้านบ่มีเมืองพ่อเพิ่นน่ะมันมีแต่เมืองคนคือเพิ่นเว้านั่นน่ะมันแม่นเด้เนาะพี่น้องเนาะแน่ตัณหาความอยากได้เพิ่นว่าตักบ่เต็มเข้มบ่จืดก็คือคุณงามความดี ความดีที่เฮาเฮ็ดไว้เนี่ยบ่มีจืดบ่หยังบ่มีจางเหมือนเกลืออยู่ในตนโตเฮาติดโตเฮาไปตายแล้วก็ไปนำเฮานี่ก็คือคุณงามความดีเพิ่นจังว่าแห่งท่านแห่งใดแห่งไห้แห่งมีท่านไปแล้วก็เป็นของเฮาคือเก่ามันหักไหลลังเข่าคือน้ำแม่นาที่แม่นค่ำเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะส่วนตัวสุดท้ายก็คือมืดบ่แจ้งมืดบ่แจ้งก็คือความหลง หลงในอำนาจมั่วเมาในยศถาบรรดาสัตว์คือจานผู้พงเนี่ยคนอำนาจแต่บ่หลงอำนาจเด้บ่บ้าอำนาจนำนั่นนะ <laughs> เอาเวลาเบิดเบิดเวลาพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัวพ้อกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ